บทที่สามสิบเจ็ด ศึกสายเลือด อ้าว ผมตายด้วยสาเหตุอะไรครับ ผมถาม เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นจากราชโอรสสามพระองค์ ของพระราชาผู้ชราที่ถูกส่งไปปกครองหัวเมืองต่างๆ โดยพวกเขาถูกเรียกตัวให้มารวมกันในงานสมโภชพระพุทธรูป ที่เขาดำริให้สร้างขึ้นนี้ และนี่จึงเป็นชนวนให้เกิดเหตุการณ์ ลูกชายคนโตและลูกชายคนกลางซึ่งปกติเป็นไม้เบื่อไม้เมากันอยู่แล้ว เกิดความรู้สึกว่าอีกไม่นานพ่อผู้ชราภาพก็จะจากโลกนี้ไป ซึ่งสิทธิ์โดยชอบธรรมในการสืบทอดสมบัติที่เมืองหลวงจะต้องตกเป็นของลูกชายคนโต แต่เนื่องจากแต่ละคนมีที่ปรึกษาที่ชาญฉลาดคอยหนุนหลัง คอยวางแผนการต่างๆ เพื่อชิงไหวชิงพริบกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ปรึกษาของลูกชายคนกลาง ที่รู้อยู่แล้วว่าถึงอย่างไรฝ่ายของตนก็ไม่มีโอกาสจะได้ขึ้นครองราชย์ แผนการแห่งความโลภของคนนอกคือ พวกอำมาตย์ริ้วล้อในแต่ละฝ่ายที่มีความกระหายจะได้ขึ้นเป็นใหญ่ หากเป็นฝ่ายชนะ มันจึงส่งผลให้เกิดศึกสายเลือด ในช่วงเวลาดังกล่าว ท่านโพเชอธิบาย ฟังดูแล้วไม่เห็นจะเกี่ยวกับผมเลยนี่ครับ ผมถาม ใช่แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับเธอเลย มันเป็นเพียงการผสมโรงกับเรื่องราวของเธอเท่านั้น มันเป็นเรื่องของความโลภที่ไม่สิ้นสุด และเป็นเรื่องของความต้องการมีอำนาจของเราอำมาตย์ของทั้งสองฝ่าย ซึ่งอำมาตย์ของฝ่ายลูกชายคนรองก็มีสายสัมพันธ์โดยตรงกับฝ่ายพ่อของนางอุสาวดี ส่วนฝ่ายของลูกชายคนโตก็ร่วงรู้แผนการของฝ่ายลูกชายคนรอง ว่าพวกเขาจะทำอะไรในช่วงเวลาดังกล่าว ดังนั้นต่างฝ่ายต่างวางแผนที่จะกำจัดซึ่งกันและกัน ฝ่ายที่มีการชอบธรรมในการครองราชสมบัติจากพ่อ ก็รู้ตัวว่าหากไม่ชิงกำจัดน้องคนรองก่อน เขาจะต้องกลายเป็นฝ่ายผิดและถูกกำจัดแทน เวลานั้นจึงเกิดการแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายอย่างชัดเจน โดยเฉพาะฝ่ายลูกชายคนรองที่มีอำมาตย์ผู้เป็นพ่อของนางอุสาสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง และเห็นโอกาสที่จะทำให้ฝ่ายของตัวเองได้ขึ้นเป็นใหญ่ งานสมโภชพระพุทธรูปในครั้งนี้จึงเป็นชนวนให้เกิดศึกภายในระหว่างลูกชายทั้งสอง ที่ต่างฝ่ายต่างวางแผนจะลอบสังหารซึ่งกันและกัน แต่จะมีความพิเศษคือฝ่ายของลูกชายคนรอง ได้วางแผนลอบสังหารพระราชาเฒ่า เพื่อโยนความผิดให้กับฝ่ายลูกชายคนโต และให้ฝ่ายของตัวเองมีเหตุผลที่จะจัดการกับฝ่ายลูกชายคนโต การศึกครั้งนี้จึงเป็นการศึกที่ยากยิ่ง เพราะศัตรูของพระราชาคือ คนที่อยู่ใกล้ตัวและเข้ามาอยู่ในพระราชฐาน เข้ามาได้แม้กระทั่งในห้องนอนของเขา เขาอธิบาย น่าสงสารพระราชาท่านนี้นะครับ ใช่ พระองค์ไม่รู้เลยว่า งานสมโภชพระพุทธรูปที่จัดขึ้นนี้ จะกลายเป็นการศึกระหว่างสายเลือด เหตุการณ์ในครั้งนั้นมีความสับสนอลหม่าน เกิดศึกที่บุคคลภายนอกไม่สามารถร่วงรู้ เกิดการสร้างสถานการณ์เพื่อป้ายสีให้อีกฝ่ายตกเป็นจำเลย โดยเฉพาะกับกรณีการลอบปลงพระชนม์พระราชา หากมองจากคนภายนอกจะเข้าใจว่าฝ่ายของลูกชายคนโตเป็นคนทำเพราะต้องการขึ้นครองราชย์ต่อ แต่แท้ที่จริงเป็นการสวมรอยของอีกฝ่าย และแล้วทั้งคู่ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้เพราะแผนการลอบสังหารของทั้งคู่ถูกเปิดเผย กลายเป็นสงครามภายในระหว่างพี่น้อง ทหารทั้งสองฝ่ายถูกส่งเข้ามา ลูกชายทั้งคนโตและคนรองถูกทหารของอีกฝ่ายฆ่าตายฝ่ายอำมาตย์ผู้เป็นพ่อของนางอุสาเป็นผู้ลอบปลงพระชนม์พระราชาด้วยตนเอง และถือโอกาสนี้สังหารตัวเธอด้วยเพราะเธอคือเสี้ยนหนามสำคัญ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเขาได้ฆ่าคนที่เป็นผู้ให้กำเนิดหลานแท้ๆของตัวเอง เหตุการณ์ครั้งนี้จบลงด้วยพระราชาตาย ราชโอรสคนโตและคนรองตายตัวเธอเองก็ตายฝ่ายอำมาตย์พ่อของนางอุสาก็ตายส่วนนางอุสาถูกส่งลงเรือหนีไปอยู่ที่เมืองทางเหนือซึ่งเป็นเมืองที่ลูกชายคนรองเคยไปปกครองอยู่ โดยต่อมาลูกของเธอที่ไปคลอดที่นั่นแต่อยู่ในฐานะสายเลือดกษัตริย์ก็ได้กลายเป็นผู้ครองนครแห่งนั้น ผลสุดท้ายก็เหลือราชโอรสคนสุดท้องซึ่งไม่ได้มีบทบาทเกี่ยวข้องกับการศึกครั้งนี้แต่ได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระอินทราชา งานสมโภชพระพุทธศรีอริยเมตไตรนี้จึงกลายเป็นงานศพของพระราชา และราชโอรสสององค์ และสถานที่จัดพิธีศพก็คือ บริเวณลานด้านหน้าของวัดที่เธอสร้างขึ้น ชาวบ้านจึงพากันเรียกขานวัดแห่งนี้ว่าวัดหน้าเมรุนับจากนั้นเป็นต้นมาเขาอธิบาย น่าเศร้าจังเลยนะครับผมแสดงความเห็น ไม่มีเรื่องราวใดๆในจักรวาลจะน่าเศร้าและหดหู่ใจ เท่ากับเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนโลกไกอาแห่งนี้อีกแล้ว ประสบการณ์แบบนี้ไม่เคยเกิดที่ไหน มันไม่ใช่ความผิดพลาดและไม่ใช่ความจงใจ ประสบการณ์เหล่านี้เกิดจากความอิสระที่พระเจ้าจงใจใส่มันไว้ในตัวมนุษย์ทุกคน เพื่อให้มนุษย์ได้เลือกทำสิ่งใดก็ได้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายเพียงใด นี่เป็นเพียงภพชาติหนึ่งที่เป็นเศษเสี้ยวเล็กๆที่ประกอบขึ้นเป็นประสบการณ์ทั้งหมดของเธอ เธอยังมีเรื่องราวอีกมากมาย และถือว่าเป็นเรื่องราวสำคัญที่ฉันต้องการให้เธอได้รับรู้ในฐานะที่เธอคือหนึ่งในบุคคล ที่ได้รับความไว้วางใจจากฉัน เขาอธิบาย แค่นี้ผมยังรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าและเบื่อหน่ายมากพอดูแล้วล่ะครับ ผมรู้สึกลังเลขึ้นมาทันทีว่าจะเข้าไปรับรู้อดีตชาติต่อดีไหมผมตอบตามใจเธอนะเธอมีความอิสระอยู่แล้วเขาตอบ ไม่หรอกครับความกระหายใคร่รู้ของผมยังแรงกว่าความเบื่อหน่ายครับผมตอบ